สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะคะ เผยแผ่พุทธคุณของครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมไซส์แบบว่าพกพาติดกระเป๋านะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ดูความเก่าความแก่เจ็ดนิ้วกว่าๆนะคะ เฉพาะใบมีดสี่นิ้ว เฉพาะใบมีดสี่นิ้วนะคะ อันนี้รัดด้วยทองฝาบาทนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ มีประมาณเก้าสิบปีขึ้นไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ จะดูแบบว่าความเหี่ยวความย่นความแตกความที่ฝักนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดที่ใครไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้มีดเก่าจริงๆนะคะ ทุกท่านใบมีดก็สวยเฉพาะอันนี้โพเต็มใบเสมาใบโพนั่นเองนะคะ ทุกท่านเป็นมีดศักดิ์สิทธิ์มีดเข้มขลังนะคะ ดูเหล็กนะคะ ทุกท่านดูเหล็กดูมวลสารเหล็กนะคะไม่สั่นไม่คอนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่โยกนะคะ กระนี้ก็รัดด้วยเหล็กนะคะ อาจจะผสม หรือว่าอะไรเพราะว่าน้ำก็ได้มาแบบนี้นะคะ เขาเก็บไว้นะคะ มีดเล่มนี้เก็บไว้นานมาก อายุยืนนานนะคะ ค่ะ สวยงามมากนะคะกนกดอกไม้แล้วก็เป็นโพเต็มใบนะคะ ใบมีดเล่มนี้สวยงามแล้วก็มีความเป็นเงางามดำนะคะ มีดอาถรรพ์มีดศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ตรงนี้ก็หนานะคะ ทุกท่านสันมีดนี้ก็หนามากนะคะมีดเล่มนี้มีความหนาค่ะ ไม่บางนะคะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ มีดยุบต้นๆหรือว่ายุบกลางๆ ก็ทักทายมาหาน้ำนะคะพุทธคุณของท่านปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพวิญญาณเล่ร่อนหรือว่าคุณไสยค่ะ <coughs> ให้ทุกท่านบูชาติดกระเป๋าไว้นะคะ นี่ค่ะ มีดเล่มนี้ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่กระทัดรัดอะค่ะกระทัดรัด หรือว่าเราค้าขายบูชาติดร้านไว้นะคะ หรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนเนาะกลางค่ำกลางคืน เราไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างหน้านะคะ <coughs> อุบัติเหตุถูกบางครั้งก็อาจจะวิญญาณที่เล่ร่อน หรือว่าผีที่ตายไม่มีญาติผีไร้ญาติอะไรเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้อัญเชิญตามถนนหนทางนะคะ ทุกท่าน เราอาจจะขับรถไปไหนมาไหนอาจจะถ้ามีมีดหลวงพ่อเดิมไว้นะคะ ท่านจะปกปักรักษาให้พ้นภัยพ้นเคราะห์นะคะ ทุกท่านถ้าคนไหนดวงตก คนไหนดวงตกก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าถ้าเรามีมีดหลวงพ่อเดิมหนักก็จะได้กลายเป็นเบาเนาะค่ะ สวยงามมากเลยมีดเล่มนี้นะคะ ใบมีดเป็นเงาดำมากสวยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองนะคะ อันนี้ก็ มีดเล่มนี้น้ำอยากจะบอกว่า เพิ่งได้มานะคะสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ด้ามรวมฝักด้ามไม้ฝักไม้ค่ะสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะ เก่าเก็บจริงๆเลยนะคะคุณตาปู่ย่าตาทวดเราตั้งแต่ ได้มาก็คือแบบว่า ถ่ายทอดออกมาให้ลูกให้หลานนะคะทุกท่านให้ลูกให้หลานก็เป็นความเก่าความแก่ความเหี่ยวย่นของไม้ นะคะ ค่ะ เรามารับชมข้างในกันเนาะนี่ค่ะ ค่ะดูความเก่าความแก่ไม่รู้ว่า กี่ปีเข้าไปแล้วนะคะอายุแบบประมาณเกือบร้อยปีนะคะ ดูคุณตาท่านเก็บไว้นะคะทุกท่าน ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วเวลาคุณตาท่านจะเดินป่าหรือจะเดินทางท่านก็จะเอาไปด้วยนะคะ ตกมาเป็นของลูกของหลานนะคะทุกท่านค่ะ ลูกหลานก็จะเก็บของคุณตาไว้เป็นอย่างดีตอนนี้น้ำลงพื้นที่น้ำ เขารู้ว่าน้ำจะมาเผยแผ่พุทธคุณ ของครูบาอาจารย์ค่ะเขาก็อยากจะเปลี่ยนมือค่ะน้ำก็เลยได้มานะคะนี่ค่ะความเก่าความแก่นะคะทุกท่านมีดเล่มนี้ มีเหล็กเป็นเหล็กที่สันมีดนี้หนามากนะคะ ค่ะข้างไม่สั่นไม่คลอนค่ะ ค่ะยังแข็งแรงยังมีความสมบูรณ์อยู่เลยค่ะทุกท่าน นี่ค่ะกระหนกดอกไม้นะคะ อันนี้ก็โพเต็มใบค่ะโพเต็มใบ คืออันนี้เก่าเก็บเลยนะคะทุกท่านคุณตาท่านเสียไปนานแล้ว แล้วก็ตกมาเป็นของลูกของหลานของเหลนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าน้ำได้มาแบบนี้แล้วน้ำก็จะให้ทุกท่านได้ดูนี่ค่ะรอยจานของหลวงพ่อนะคะ นี่ค่ะยุบต้นๆแล้วนะคะทุกท่านนี่ค่ะรอยจานตรงที่ฝักนี้นะคะ ค่ะ ให้ทุกท่านได้ชมนะคะนี่ค่ะรอยจานนี่ค่ะ นะคะ ของครูบาอาจารย์เนาะนะคะรอยจานนะคะทุกท่านนะคะ มีดเล่มนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอยู่ในตัวนะคะทุกท่าน คุณตาท่านเสียชีวิตไปนานแล้วนะคะก็ตกมาเป็นของลูกของหลานลูกหลานก็จะเอาไว้บนหิ้งพระนะคะ อ่า อธิษฐานแล้วก็บูบูชาจาก ต่อมาจากสืบสกุลมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดหรือว่าปู่ย่าตายายเขาก็เก็บไว้เป็นอย่างดีเนาะก็เลยจะ ไม่ได้ถอดออกมาใช้หรือว่าไม่ได้ดูแลเลยเอาไว้บนหิ้งพระตลอดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ รอยจานนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากบูชาติดรถติดบ้านไว้นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักทายโทรมาหาน้ำคุยพูดคุยได้นะคะ ค่ะ น้ำจะหามีดครูบาอาจารย์ยุคกลางๆต้นๆมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากขอบพระคุณทุกท่านมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะหามีด มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ